ดึงมัน ดึงมันติดเลย โอ้ย ดึงบ่
เบิ่ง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 
กระดานทำยา กระดานทำยา เหมือนนะเหมือนแบบเขาเงาขึ้นแล้วเขาตั้งอะไรอยู่
โอ้โห โอ้โห
ให้จะร้องมันมีรุด
โอ้ เอาจ้าเอ๋มัน
ไปเห็นเพิ่นรับตาไปแล้ว
โอ้สมมัวตัวนี้เนาะ กำลังสิสลิปผ้า
นักตัวใด
ตัวยาว
เราย่ออยู่เนี่ย ล้อแล้วเป็นเยอะบ่ ล้อเลย ของล้อค่าย ของล้อก็เต็มล้ออยู่
เอาไม้สอดหัวสอดหางเอา
เพราะมันน้อยคนมันใช้ล้อ ล้อตัวนี้ขึ้นมันไม่ได้นะ
ห่อนตัวเนาะ สุดยอดเลย
เกรงใจคนหลาย
เอาโลกบายนั่นก็อย่าผู้เดียวนะมาดึงมา เอาคนไหนขึ้นก่อน เอาทางนี้ขึ้นบน
นี่พุ้น พุ้นก่อนเอาพุ้นพุ้นก่อน เว้ยไปกู
เออขึ้นก็ได้
มันเย็นหรือเปล่า
ไม่ระวัง แล้วเย็นนี่เย็นแล้ว
เขาอุ่นนี่ละ
จับเส้นกลางนะเส้นกลางเชื่อม
เส้นกลางเชื่อมเด้อ
จับได้ จับนี่ก็ได้นี่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นยืนดีๆก่อน
เอาแล้วบ่ทั้งพร้อมบ่
เอาขึ้น
โอ้
ระวังมือเด้อ เอาเนี้ย
นี่
จับลวดกลางเด้ออย่าจับเส้นกลางเด้อเสียบเด้อ
มามา
สิฮอดมือเลย
จะเอาน้ำถ้วยนี่เนาะ
ไปเตรียมหัวเชื่อมเลยเจ้า
ตั้ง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 
จะไปเตรียมเชื่อมเลย
เหยียบเหยียบไป ตั้งเลย
เอา
เดี๋ยว
มา
ยกก่อน
เอาแพ้รถ
ข้างใน
นะ
เดี๋ยวเขานะ
ยาวเอยู่หลาย
อ้าวคนเนี่ย
บ่ถึงหรอก
ชาวคนเอา
ก็นั่นทับขอบ
ยังร้านจอ
บ่ถึงอยู่ดี
สูงแล้ว
เป็น
สามคน
คือประตูขึ้นซะ
ผู้เอาไปผู้ก่อน
ประตูก็ตามประตูละ
เอาเรื่องมามัด
หมู่ก่อน
มามัดมือก่อน หมดยามมันบ่แม่นแนว
บอกต้องบอกสาม มันจะเสียที่พวกมันได้ออกมาได้
เอาอยู่ติดเอาไปปอกเขามันนะ
ตู้ถึงมาได้แล้วถึงมาได้เจ้า ไม่ตัวหามันเลยวะ
หน้ากากก็ได้บ่ ใส่บ่ได้บ่หน้ากาก ใส่บ่ได้บ่หน้ากาก
ใส่บ่ได้มัดหัว มันมัดหัว
มั่ว แม่หลายมั่วเล็บตา มั่วเป็นแบบ มองคือมองแล้วก็แม่งเลยแล้วแม่ง แม่งตรงไหนคือจะมอง มันเป็นแบบ ตัดอยู่หรอวะ เห็นบ่
เอาขึ้นเรือบริหารเขา
ขึ้นรถแล้วเก็บตังไว้ห้องก็มัดใส่นั่งร้านทิ้งไว้ก่อน ถ้ามัดตัวล่างไว้น้ำก็อยู่
นั่งร้านรถไปน้ำบ่
เฮ้ย
ไปก็ได้แล้ว
บ่จะ เราเขาทางนี้หรือเปล่า
เขาทางนี้
เอาเขาทางนี้หรือเป็นหยัง
เขาทางนี้ก็คือว่า
ง่ายง่ายทั้งหมด ไม่ได้ง่ายหรอก ไม่ได้ง่ายหมุน เอานี่ละเอา
หัวขึ้นมาเลยครับหัวตักขึ้นมา หัวนี่
ให้ตั้งขบวนตั้งรักก่อนเอาเลยบ่
เอา
เบาขึ้นครับ
มาลงมา
ปิดปากเขาเนี่ย
ลงเลย เอาเลย โอเค มัดมันนะ
ตัด6 เมตร 6 เมตร 20
เอาแน่นเลย
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เชื่อมกัน ตัวนี้ที่เหลือเลย